Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงเป็นคลิปที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็เป็นคลิปที่ผมจะมาตีด่านให้ดูนะครับว่าแต่ละด่านจะผ่านยังไงนะครับสำหรับคนที่ติดด่านไหนก็บอกมาได้นะครับแต่ว่าผมคงรีวิวด่านที่ต่ำกว่า 14 คงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันเลเวลมัน 90 แล้วอะผมตีด่านที่มันต่ำกว่า 14 ยังไงมันก็ชนะมันก็ผ่านอยู่แล้วนะครับอันนี้บอกกันนิดนึงแล้วกันนะครับความจริงผมผ่านด่าน 14 เนี่ยตั้งแต่เลเวล 80 กว่าแล้วนะครับถามว่าผ่านยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ติดด่านนะครับสังเกตนะครับผมผ่านบทที่ 16 ด่านสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับได้ 3 ดาวมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ยังมีติด 1 ดาว 2 ดาวอยู่แค่ 2 ด่านนี้ก็คือด่านนี้ด่านเรือยอชต์เนี่ยนะครับ7เรือยอชต์นะครับ <laughs> แล้วก็ด่านนี้นะครับนี่นะครับลูกใหญ่ที่พึ่งไม่ได้เนี่ยนะครับก็ยังเก็บไม่ได้ 3 ดาวเหตุเพราะว่า ผมต้องด่านนี้ผมจำเป็นต้องยืมรุ่นน้องในการผ่านนะครับก็เลยได้แค่2ดาวเท่านั้นเองนะครับยังไม่มีตัวที่พอจะผ่านมันได้เอาละเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปตีด่านแรกนะครับผมจะปล่อยคลิปตีด่านออกมาวันละคลิปละคลิปละคลิปจนกว่าจะถึงด่านสุดท้ายตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปแรกแล้วก็ เข้าใจด้วยว่าทำไมมันออกมาทีละด่านวะนะครับก็จะได้ค่อยๆดูกันไงนะครับหรืออาจจะ2วันด่านอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าผมว่างหรือไม่ว่างอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับผมทีนี้เรามาดูครับผมจะพูดถึงบทที่ก่อนบทที่14นะครับตั้งแต่บทที่14ด่านแรกๆมาจนถึงด่านซูชิซึ่งด่านซูชิไปหาดูคลิปรีวิวพยาบาลเอาได้นะครับว่าผมใช้ตัวไหนผ่านนะครับเอาล่ะ ความจริงแล้วไอ้พวกด่านเลเวล14เนี่ยนะครับด่านบทที่14เนี่ยถ้าคุณเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆคุณก็จะผ่านมันได้เองแหละมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่พูดมากแล้วกันนะครับแล้วเราสังเกตไหมว่าด่านเลเวล14เนี่ยนะครับมันจะมีตัวที่เป็นเวทค่อนข้างเยอะดูสิตัวเป็นเวทค่อนข้างเยอะเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวเป็นเวทค่อนข้างเยอะคุณก็ต้องคิดแล้วครับว่าคุณจะใส่ตัวอะไรเข้าไปนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็จะมาตีบทนี้ครับก็คือบทที่14ด่านสุดท้ายนะครับพักผ่อนและฝึกฝนหลายๆคนก็ติดอยู่นะครับไม่รู้ติดทำไมก็คงจะติดเพราะว่า ไอ้ตัวนี้ครับ จางซุนหัวเนี่ยนะครับยิงแรงชิบหายนะครับแล้วก็ใครซุนฮกก็ยิงแรงนะครับแถมอีฮาอุยซียังจะมาเสกหมีมาให้เราเห็นอีกนะครับเราก็เลยต้องเห็นหมีแม่งก็แย่เลยแล้วมาเจอนี่อีกครับโอ้โหแฮหัวตุนฟันเข้าติดพิษเข้าทำหาอะไรไม่ได้เลยกูทีนี้แล้วยังมีตัวนี้เอามาแทงต่างโต๊ะดูดเพิ่มเลือดเข้าไปไอสัตว์เอ้ยตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายก็คงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคครับผมแนะนำครับเซตที่จะผ่านเซตนี้นะครับเซตเนี้ย ถึงด่าน 14 เนี่ยผมยังบอกก่อนนะครับว่าผมยังสามารถใช้สายฟรีในการผ่านมันได้แบบสบายๆโยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นด่าน 15 และ 16 สายฟรีเนี่ยครับคงต้องรออีกยาวครับเพราะนอกจากคุณจะต้องเลเวล 90 แล้วนะครับคุณยังต้องอัพมันเป็นบวกส้มบวก 2 ให้ได้คุณถึงจะผ่านมันได้หู มันโหดนะเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ สาย VIP นะครับผ่านยากครับ 15 16อ่ะแล้วผมก็รีวิวไม่ได้ด้วยนะสำหรับสายฟรีนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวเป็นตัว VIP นะครับสำหรับด่านที่ต้องใช้ตัว VIP นะแต่ถ้าด่านที่ใช้ตัวธรรมดาผ่านได้ผมก็จะใช้ตัวธรรมดาผ่านให้ดูก็แล้วกันนะครับโอเคเข้าใจตรงนี้นะครับโอเคจากดูจากทีมบอสของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะจัดทีมตามนี้ครับ ก็ต้องมีช้างแน่นอนกับพยาบาลเนี่ยนะครับเป็นยาสามัญประจำบ้านเพราะไม่งั้นคุณอาจจะตายได้นะครับแล้วอันนี้ผมก็จะใช้แฮหัวเอียนกับแดคูล่าซึ่งทุกๆคนก็คงจะเปิดได้ตามตู้ธรรมดานะครับบางคนก็มีตามกิจกรรมอะไรแล้วเงี้ยนะครับก็สามารถผ่านได้ ก็คลิปมันก็จะบอกว่าไงดีล่ะคลิปของผมเนี่ยมันก็ทำมาเพื่อกับ เซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3อะไรประมาณนี้เพราะว่าเซิร์ฟอื่นๆคิดว่าคงยังไม่ถึงด่าน 14 นี้หรอกเนาะนะครับมีเซิร์ฟไหนถึงแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเซิร์ฟไหนถึงก็เอาวิธีไปใช้ได้นะครับจัดตัวตามนี้เลยครับนะครับแล้วผมก็จะใส่บุญทิวน้องบุญทิวเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้คุณชนะนั่นเองเฮ้ยมันจะชนะเพราะบุญทิวได้ไงวะพวกแม่งใบแดกกันตลอดไงครับอ้าวไปดูกันเลยครับเตะครับ ด่านแรกๆก็เก็บ ulti บุญทิวไว้นะครับไม่ต้องไปใช้มันเลยครับเพราะว่าเราจะพอผ่านได้อยู่แล้วนะครับแค่แห่ยิงกับไอ้นี่ก็สบายแล้วครับนะครับพยาบาลก็ฮิวไปครับฮิวไปเรื่อยๆครับ ฮิวทันอยู่แล้วนะครับพยาบาลไม่ว่าจะเป็น2ดาว3ดาวนะครับเพราะว่า skill heal เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับดาวนะจ๊ะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ บอก trick นิดนึงครับสำหรับแฮหัวเอียนนะครับไม่ต้องไปเก็บ ulti นะครับยิงไปเลยครับเพราะว่า ulti มันต่อให้ไปใช้ตอนหลังก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีครับ ถ้ามันยังไม่เก็บลูกกระสุนเพียงพอมันก็จะยิงเบาครับเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่เราจะเก็บ ulti ของมันไว้นะครับ ยิงมันเข้าไปครับ โอเคมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ เห็นไหมครับ โอ้ไป wave 2 wave 2อิชเปิดก่อน ลุยลูก ยิงลูกยิง ยิงลูกยิง ก็เห็นไหมเลือดเราก็จะไม่ลดหรอกนะครับถ้าคุณอัพพยาบาลแบบ อัพดีๆพยาบาลเนี่ยฮะเอ้ยบางคนไม่อัพเลยพยาบาลถุยมึงไม่คิดจะผ่านด่านเลยไงวะ ถ้าใครไม่อัพพยาบาลนะครับไม่ต้องมาหวังผ่านนะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวโดนด่าเฮ้ยมาบิดมอเตอร์ไซค์อะไรตรงนี้วะ โอเคนี่เห็นไหมครับตายแล้วตายแล้วนี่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  อึบอึบอ่ะโอเคครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็ตายครับเนี่ยก็อดทนหน่อยแล้วกันนะครับยิงเข้าไปครับปาบปาบปาบเรียบร้อยเอาพร้อมหรือยัง wave สุดท้าย พร้อมแล้วไปกันเลยนะ wave สุดท้ายนะครับดูนะครับมาถึงนะครับเดี๋ยวกด ulti ใครก่อนเลย ulti ของบุญทิวเนี่ยนะจ๊ะ ป่ะแต่เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะครับรอให้มันเริ่มตีกันนิดนึงก่อนนะครับแล้วเราใช้ ulti นะครับ แล้วก็ห้ามกด ulti แดคูล่านะเว้ยบอกก่อนต้องรอมันใช้หมอกก่อนนะเว้ย อ้าวมาแล้วมาแล้ว ปั๊บเนี่ยครับกดครับ กดครับ ผ่าเข้าไปครับ เอ้ย เปิดเกาะครับไอ้เหี้ยเห็นหมีแล้วมึงไอ้เชื่อหมีมาแล้วไม่ ไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวหมีมันก็ตายครับ ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไอ้เหี้ยไม่ผ่านนี่กูฮาเลยนะเนี่ย ยิงโลกยิง ปิ้ว นี่ผมไม่เข้าใจนะ โทรศัพท์ผมเฮ้ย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  เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย ปะโท โตะจ้าหมดเลย นี่ผ่านแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ผ่านให้ดูเลยนะผ่านจนสุดเลยนะครับยอมเสียไอ้นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับด่าน16เอ้ยไม่ใช่ด่าน14ด่านสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมรหัสแอดเฟนนะจ๊ะโอเค bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.